อ่ะสกายคมหน่อยคมหน่อย
โอ้ผมวัดกับใครก็ได้แต่ไม่วัดกับแก๊ง
วัดใหญ่
วัดใหญ่อะเขาเป็นเขตอภัยทานนะไปทำอะไรเขาในวัดไม่ได้ แต่ขอเจอสว่างไพศาลหน่อยอยากซัดคุณทีมัน
เฮ้ยเขาเทคโอเวอร์บริษัทแล้ว
อ๋อเขาเทคโอเวอร์แล้ว
เขาเทคโอเวอร์แล้ว
โอ้ยขอโทษครับ
คุณทีเราไปจัดการหน่อย
ได้โปรดเถอะสื่อมวลชน ช่วยฉันด้วย
อ่ะอันนี้นะครับคมหน่อยสิ
อันนี้เสียงใหญ่โปรเจกต์เสียงใหญ่ข่มแก๊งว่าจะอัดแก๊ง
โอ้
ครับก็ ถ้ามีข้าวเหลือมาแบ่งวานทะเลด้วยนะครับ ครับ
อันนี้คือข่มแล้ว
ขอเกาะเขาอยู่ด้วยกันก่อนครับ ตอนนี้เหลือแค่2 คนเดี๋ยวรอมีพักพวกมากกว่านี้เดี๋ยวคมแน่นอน
แต่วินนี่เขาจะไปแล้วนะ
วินนี่ข่มนี่ข่มแก๊งวัดใหญ่
ไอ้วินนี่ เฮ้ยวินโอ้แก๊งผมมันดูไม่น่ากลัวเลยอ่ะโถ่เอ้ยเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงครับ
อ่ะตอนพี่จอนะครับ
พี่จอยพูดปกติก็ได้
ก็ ครับถ้าเจอแก๊งผมก็อาจจะต้องข้ามของแก๊งนั้นนนท์ไปเลยแล้วก็เข้าวัดเลยครับ
เข้าเมนขึ้นเมนขึ้นเมน
เข้าวัดไปสวดมนต์
ทำความดีทำความดี
อ่ะจริงๆเราไม่ต้องถ่ายแล้วก็ได้นะเราไม่ต้องพีแกง
ใช่ผมว่าสนุกแล้วตรงเนี้ยพอแค่นี้เถอะใช่เพราะว่าเอาจริงๆเมื่อกี้แค่ถ่ายรูปรวมกันอะยังไม่ครบเลยเมื่อกี้
สุดท้ายแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องคิวไหม
อะไรนะครับ
ก็มีอยู่แล้ว
ไม่ต้องห่วงครับ มีแน่นอนนะฮะมีแน่นอนสกาเลต7คนยังคิวยากเลยอันนี้เท่าไหร่10 13 คน
บวก
13ยังไม่จบด้วย
ใช่
ยัง
ไม่ต้องห่วงครับ
สมัครเพิ่มอยู่
บวก
13บวกบวก ไม่ต้องบวกครับ มีปัญหาแน่นอน
เพราะฉะนั้นปีหน้า
รอไปก่อน
ยังไม่ได้ดู
รอไปก่อน
อาจจะยัง
ไม่คือด้วยความที่ว่าเราทำโปรเจกต์กับทางญี่ปุ่นด้วย IP เป็นของทางญี่ปุ่นด้วยอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะใช้หลายขั้นตอนหลาย step มากกว่าเป็นที่เป็น IP ของเราเองอะไรเงี้ยมันก็จะแบบมีความว่าโอเคเราต้องไปส่ง recheck กับทางญี่ปุ่น ไปเช็คผ่านคอปกับทางญี่ปุ่นด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะใช้เวลาระยะเวลามากกว่าในการที่จะเป็น process IP อื่นๆของเราเองอะไรเงี้ยครับใช่
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สนุกเหมือนกันเนาะ
แค่นี้แหละเอาจริงแค่นี้แหละนั่งคุยกัน
เจออีกที2 ปี
ทำไมพูดคำว่าสนุก
อันนี้คือ insert อยู่ป่ะ
insert ค่ะ insert ค่ะ insert ค่ะ
เด็ก เขายังไม่ได้หยุด